ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ จะพามาดูรถ สวยๆสักคันหนึ่งนะครับ นี่ครับ Toyota นะครับ เรามาพากันลองตั้งแต่ในอู่กันเลยครับเดี๋ยว จะลองพาชมนะครับ รถไถไม่เกี่ยวนะครับ เฉพาะหกล้อนะครับวันนี้ Toyota Dyna นะครับ ช่วงล่างคัสซีแห้งๆแหนบสวยๆ ทุกอย่างดีกริปนะครับ รถใช้งานน้อยนะครับ นี่ ไดน่าสามร้อย นะครับ ช่วงล่างเดิมนะครับ เป็นไดน่าสามร้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมลอง พาออกไปจอดดูชัดๆนะครับติดเครื่องชมกันแล้วกันนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับเครื่องเกียร์ฝาเป็นไงเบรกนะครับเดี๋ยวลองให้ดูครับ ครับเดี๋ยว ลองชม รอบๆคันก่อน สภาพภายในหัวเก๋ง นะครับ แอร์นี่ ไม่น่าเดี๋ยวผมจะเปิดดูข้างในหัวนะครับ สภาพรอบๆเลยครับ ก็ยังถือว่าสวยนะครับ โอเค ลองดูนะครับ ถ้าคนไหนสนใจ โอเคครับยางหน้ายางหน้าบิดโตนใหม่อยู่ครับ เป็นตัวนี้เป็นยางเจ็ดร้อยนะครับที่จริงใส่ เจ็ดร้อยห้าสิบจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองจะเปิดหัวให้ดูอีกทีเนาะ คันซีไม่ต้องกลัวครับคลิป คันซีไม่มีตำหนิแม้แต่น้อยครับ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่า BU แปดสิบเจ็ด นะครับ นี่ ทุกอย่างกิบหมด ลองชมครับ ถังน้ำมัน อ่ะช่วงล่าง นะครับ แห้งสนิท ไม่ได้ล้างนะครับปกติเขาก็จะล้างก่อนมาขายเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ล้าง สภาพยางหลังก็อาจจะแย่หน่อย นะครับ ไม่กี่บาทครับยาง โอเคนะครับ กระบะยาวอยู่ที่ สี่เมตรสามสิบครับ กว้างอยู่ที่สองเมตร รถไถไม่เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวพาดู ประตูนะครับ ประตูข้างขวาตกนิดนึง นะครับ เดี๋ยวดูหม้อลมเบรก เนาะเวลาจะได้ไม่เสียเวลามาดูครับรถ บอกว่าดีคือดีนะครับ อันนู้นจานหยอกข้าวโพดไม่เกี่ยวนะครับ ครับเจ้าของจะเอาไปออกงานพรุ่งนี้ละ ภายในหัวเก๋งโอเคครับ ไม่มีผุ ถือว่าสภาพดีนะครับ ดีมากเลยครับ พวงมาลัยรองนะครับเมื่อกี้แน่น นะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับเวอร์หรือเปล่า เดี๋ยวเปิดหัวเก๋งให้ดูเนาะจะเช็คน้ำเช็คอะไรให้ดู นะครับ เดี๋ยวลองดูทรง ทรงมันยืนกันครับ เห็นรถเนาะเดี๋ยว นี่นะครับ โอเคนะครับ ทรงสวย ครับ แสงนิดนึง ยางอะไหล่มีอยู่นะครับ แบตใหม่ นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ไม่ขาดทะเบียนนะครับ ไม่ต้องให้ดูนะครับ ด้านบนนี่กอง อยู่บน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดหัวเก๋งให้ดูนะครับ อ่ะ นะครับมัน ผมหาที่ยกหัวเก๋งไม่เป็นนะครับ หนัก เดี๋ยวผมจะลองให้ดูในนี้แล้วกันเนาะเครื่อง ลองชมเครื่องก่อนครับ เครื่องเกียร์นะครับ แห้งกิ๊บ ไม่มีนะครับ เยอะมีก็เนี่ยออกตรงนี้เดียวครับ เครื่องเกียร์แห้งนะครับ รับประกันได้ เครื่องเกียร์ไม่มีอะไรเลยครับ แห้งกิ๊บ ไม่เคยแกะด้วยครับ เครื่องไม่เคยถอด นะครับ นี่น็อตดาว นะครับ โอเคครับ เครื่องดีมากเลยนะครับ เครื่องไม่เคยถอดเลย นะครับ กิ๊บเลยนะครับ ปั๊มเปิมดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูครับ เดี๋ยวลองดู หน้าจอนะครับ โอเค ไฟแดงหมด จะเร่งอากาศนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองเช็ค ไฟ โอเคครับ ไฟออก ไฟออกหมดนะครับ โอ้ แอร์ยังทำงานอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ฉ่ำนะครับ เย็นบ้างนะครับ มันไม่ฉ่ำนะครับ นะครับ แต่ยังมีมีอยู่ครับแอร์ อ่ะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คฝาให้ดูเลยนะครับ ว่าน้ำเป็นยังไงนะครับ ลองดูนะ ไม่มีแม้แต่เม็ดเดียว โอเคอันนี้พอที่ดูก่อน ฝาไม่แตกครับ ครับ โอเคครับ ผมบอกว่าดีก็คือดีนะครับ อยู่ที่ความพอใจของลูกค้านะครับเนาะคัสซี เกียร์ ทุกอย่างเนียบหมดนะครับ อ่าสนใจยังไงเดี๋ยวมา ลองรถดูกันได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง เก้า หก นะครับ ราคาก็ สองแสนต้นๆนะครับ ไม่กี่บาทนะครับ รับรองนะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ลองโทรมาสอบถามกันได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ